สวัสดีค่ะ ช่องฟิล์มนะคะ วันนี้ฟิล์มก็จะมากินส้มตำกับไก่ย่างกับน้องลลินกัน2คนค่ะไปเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ วู้ ชูซี่
Wow.
ก็เนี่ยข้าวเหนียวร้านนี้เป็นข้าวเหนียวดอกอัญชันมั้งเนี่ยก็เป็นสีฟ้า วันนี้ฟิล์มสั่ง ตำโคราชมานะคะทุกคน เดี๋ยวจบกันก่อนเนาะ อร่อยไหมคะ
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย นี่ค่ะตำโคราช อ่ะ
อร่อย
น้องกินเป็นหนังใช่ไหม ไข่ข้าวไหม มาจก ข้าวเหนียวเลยกินเลย อ่ะ มีข้าวเหนียวไหม
ไม่ได้อะว่า
เอาไหม
Nope.
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อย อร่อยอ่ะ ตำโคราชแซ่บๆปลาร้านัวๆเลยจ้ะ ข้าวเหนียวไหมลูก
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมอร่อย อร่อยจังเลย
ไหนน้องจะเอาไหนลูก
เอานี่
น้องกินแต่หนังอ่ะหมูอ่ะ
นาย นะ
อ้าวหนูจะกินแต่หนังเหรอ อ่ะ นะหนังมัน
มันก็จะกินไม่ได้
ไม่ใช่กระดูกลูกมันคือหนัง
ก็จะกินไม่ได้
ใช่กระดูกกินไม่ได้ลูก
ก็ตรงนี้ ก็ตรงนี้
อืม
อร่อย
อร่อย อืม หนูกินข้าวเหนียวด้วยไหม หนูไม่กินข้าวเหนียวเหรอ อันนี้เผ็ดนะหนูกินไม่ได้นะเดี๋ยวหนูจะ มันเผ็ดมันเผ็ดอันเนี้ย
ทำไมกินได้
แม่กินได้แม่โตแล้ว หนูเล็กอยู่หนูกินเผ็ดยังไม่ได้
แม่กินได้
ค่ะ
แม่กินได้แล้ว
ค่ะ โอ้สุดยอดเลยใช่ไหมลูก อย่างนี้เหรอ
เจ็ด ออกมา ที่ไหนนั่นไง
ค่ะ
กระตุกกินไม่ได้
ใช่ลูกกินไม่ได้ลูก
อ๋อ
อ่ะลูกกินข้าวเหนียวไหม
ไม่เอา
ค่ะ
สีส้ม
ก็อิ่มแล้วนะคะ
ฮะ
ดูสิหมดเลย
ยังไม่หมด
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์
ยัง
กดแชร์กด Subscribe ช่องFoomFilmด้วยนะคะ
ไม่หมดเลย
ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย